วันนี้ต้องเรียกได้ว่ามันมาอีกแล้วก็ได้นะครับ มันในที่นี้คือโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ครับ สายพันธุ์ตัวนี้เนี่ยคือ ซี จุด หนึ่งจุดสอง นะครับ เป็นสายพันธุ์ที่พบการระบาดเกิดขึ้นในแอฟริกาใต้นะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มนะครับ มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาจากผู้เชี่ยวชาญในหลายประเทศนะครับว่า ความรุนแรงและอิทธิฤทธิ์ของมันเนี่ยน่าจะร้ายแรงกว่าอู่ฮั่น และก็เดลต้าที่หลายประเทศกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้นะครับ รวมไปถึงประเทศไทยเนี่ยโหเดลต้านี่ว่าร้ายแรงและรุนแรงแล้วนะครับ สำหรับประเทศไทยเนี่ยเรียกได้ว่าราบคาบเลยนะครับ ผู้ติดเชื้อเนี่ยติดกันทั่วหน้าติดกันง่ายมากนะครับ และอีกทั้ง ปฏิกิริยาต่อ ปอดสำหรับผู้สูงวัยแล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวเนี่ยยังรุนแรง มากถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยไปจำนวนก็ไม่น้อยนะครับ ซึ่ง ซี จุด หนึ่งจุดสอง เนี่ยนะครับมีรายงานจากเออเว็บไซต์ biospace ดอท คอม นะครับรายงานว่า น่ากังวลมากครับ เพราะว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะติดเชื้อได้ง่าย และต้านทานวัคซีนนะครับได้มากกว่าสายพันธุ์อื่นๆ ซึ่งขณะนี้เนี่ยโควิดสายพันธุ์ ซี จุด หนึ่งจุดสอง เนี่ยพบในแอฟริกาใต้นะครับ และประเทศที่มีการระบาดแล้วเนี่ยคือประเทศคองโกนะครับ มอริเชียส จีน นิวซีแลนด์ อังกฤษ สวิตเซอร์แลนด์ นะครับ และโปรตุเกส นี่พบการระบาดของสายพันธุ์ ซี จุด หนึ่งจุดสอง ในประเทศเหล่านี้แล้วนะครับ ส่วนอัตราการกลายพันธุ์ดูแล้วสูงนะครับกว่าปกติและกลายพันธุ์ได้มากกว่าสายพันธุ์ที่น่ากังวล อย่างเช่นอัลฟา เดลต้า อู่ฮั่น สายพันธุ์เดิม ค่อนข้างน่ากังวลกว่านะครับ นักวิจัยจากสถาบันโรคติดต่อแห่งชาติของแอฟริกาใต้เนี่ยระบุนะครับว่าพบว่า ซี จุด หนึ่งจุดสอง นะครับ มีอัตราการกลายพันธุ์เนี่ยปีละ สิบเอ็ดจุดแปด ครั้ง เกือบ สอง เท่าของอัตราการกลายพันธุ์ทั่วโลกของสายพันธุ์ที่น่ากังวลในปัจจุบัน เช่นเดลต้านะครับ คืออัตราการระบาดเนี่ยมัน สูงถึง สอง เท่ามากกว่าเดลต้า แล้วก็อัลฟา อู่ฮั่น อะไรพวกนี้ที่เคยระบาดนะครับ และซึ่งอีกแน่นอนครับ รายงานใน สื่อที่ตีพิมพ์ในวารสารของคณะผู้ตรวจสอบระบุว่าโควิดสายพันธุ์ ซี จุด หนึ่งจุดสอง ที่พบใหม่เนี่ย บริเวณหนามเนี่ยมีการกลายพันธุ์หลายครั้งด้วยนะครับ เป็นไปได้ว่าปรากฏขึ้นในเขตเมืองใหญ่ในแอฟริกาใต้ในการระบาดระลอกแรกนะครับ จากนั้นเนี่ยมีการแพร่ไปในทำเลแล้วก็ภายในสองจังหวัดที่อยู่ติดกับพื้นที่ที่มีการระบาด นะครับ และกระจายไปอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นสายพันธุ์หลักที่ระบาดขึ้นใน สาม จังหวัดในแอฟริกาใต้นะครับ นัยสำคัญของการกลายพันธุ์เนี่ยก็คือว่ามันยังไม่ชัดเจนนะครับ ตามข้อมูลที่ระบุเนี่ย แต่ข้อมูลด้านพันธุกรรมเนี่ยระบุครับว่านักวิทยาชี้ว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยมีความได้เปรียบนะครับ ตั้งแต่ติดต่อง่ายนะครับ และหลบภูมิคุ้มกันได้มากขึ้น หรืออาจจะทั้งสองอย่างเลยนะครับ นักวิจัยที่ไปร่วมศึกษาเนี่ยกล่าวนะครับว่าเมื่อเปรียบเทียบกับสายพันธุ์ ซี จุด หนึ่ง สายพันธุ์ใหม่กลายพันธุ์ไปมากนะครับ ทั้งยังกล่าวว่าสายพันธุ์จากพันธุ์เดิมที่พบในอู่ฮั่นเนี่ยน่าเป็นห่วง สายพันธุ์นี้น่าเป็นห่วงกว่ามากนะครับ ข้อมูลจากหมอแลบแพนด้าก็เช่นกันนะครับ คุณหมอแลบแพนด้าบอกว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยกลายพันธุ์นะครับ คือ ซี จุด หนึ่งจุดสอง เนี่ยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยระบุเลยครับว่าแพร่ระบาดได้มากกว่า และสิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือมันอาจจะต่อสู้และต้านทานกับวัคซีนที่เรามีอยู่ตอนนี้ได้ทุกตัวด้วยนะครับ เช่นเดียวกับแพทย์เออทางคุณหมอโอภาสนะครับ จากหัวหน้าคลินิกนะครับ จากโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยคลินิกโรคอุบัติใหม่จากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยได้ออกมาพูดเตือนเรื่องนี้เหมือนกันว่าโควิดสายพันธุ์ใหม่ C.1.2 เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะระบาดในแอฟริกาใต้ แต่ว่าไม่ช้าก็เร็วมันจะต้องเข้ามาระบาดในประเทศไทยนะครับ คุณหมอตั้งข้อสังเกตว่าไทยเนี่ยไม่เคยจะสกัดกั้นการระบาดได้อยู่แล้วนะครับ รวมไปถึงเช่นเดียวกับหลายๆประเทศ เพราะว่าโรคระบาดเนี่ยมัน ควบคุมยากนะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าออกอะไรยังไง ซึ่งคุณหมอก็เตือนว่า แม้มันจะยังไม่เข้ามาในไทยเนี่ยก็อย่าวางใจนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่เคยที่จะนี่ป้องกันอะไรได้เลย ก็ต้องระวังตัวกันไว้นะครับ อีกทั้งเนี่ยจะมีการคลายล็อกเกิดขึ้นเนี่ยก็อย่าลืมว่าแมสสองชั้นเจลล้างมือนะครับเว้นระยะห่างแม้ร้านอาหารจะเปิดให้นั่งแล้วก็ตาม แต่ก็ต้อง save ตัวเองให้มากที่สุดนะครับ อย่าใกล้ชิดกันมากนะครับ ข่าวไวไทยนิวครับ คุณจะไม่พลาด ทุกกระแสร้อนของสังคมครับ